การลักพาตัวเจ้าสาว วัฒนธรรมชนเผ่าในเอเชียกลางที่ย้อนไปได้ไกลมากกว่า100 ปี ผ่านมาถึงวันนี้ในศตวรรษที่ 21 วัฒนธรรมนี้ยังคงมีให้เห็นอยู่ในคาซัคสถาน และยิ่งมีให้เห็นมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อคาซัคสถานเป็นอิสรภาพจากสหภาพโซเวียต และต้องการรื้อฟื้นประเพณีดั้งเดิมกลับมา การลักพาตัวเจ้าสาวมีทั้งแบบขัดขืนและยินยอม แต่สองแบบล้วนเป็นการลิดรอนสิทธิของผู้หญิง และสะท้อนสังคมชายเป็นใหญ่ในภูมิภาคแถบนี้
ในวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งในปี 2006 เลน่านั่งอยู่ที่บ้านทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ จู่ๆชายรายหนึ่งบุกเข้ามาในห้อง รวบตัวเธอออกไปอย่างกระทันหัน เธอที่ดูเหมือนตกใจในตอนแรก กลับไม่ได้ขัดขืนอะไรมากนัก เพราะชายที่มาอุ้มตัวเธอนั้น คือแฟนหนุ่มที่เธอรู้จักกันมาเป็นเวลา2 เดือน เลน่าถูกแฟนหนุ่มอุ้มตัวขึ้นรถที่มาจอดรออยู่แล้วหน้าบ้าน ก่อนจะถูกพามายังที่บ้านของเขาและถูกอุ้มตัวลงมาจากรถ เลน่าถูกพาเข้าบ้านที่มีญาติของแฟนหนุ่มยืนรออยู่ เธอถูกสวมผ้าคลุมผมเจ้าสาว และถูกพาเข้าบ้านไปในทันที นี่คือการลักพาตัวเจ้าสาว วิถีปฏิบัติที่มีมายาวนานกว่า 100 ปี ในคาซัคสถานและดินแดนเอเชียกลาง มันถูกเรียกว่าอลิปคาชู ซึ่งแปลว่า รวบและวิ่ง วันนี้ผ่านมามากกว่า 10 ปีแฟนหนุ่มที่รวบอุ้มเธอในวันนั้นคือสามีของเธอที่มีลูกด้วยกันแล้วถึง3 คน ครอบครัวของเลน่าอาศัยอยู่นอกเมืองหลวง และยังถือว่าเป็นครอบครัวที่ยังมีวิถีชีวิตแบบเอเชียกลางดั้งเดิม การลักพาตัวเจ้าสาวเป็นวิถีปฏิบัติในเอเชียกลางที่มีทั้งแบบขัดขืนและยินยอม แบบขัดขืนมีให้เห็นน้อยลงเพราะเป็นเรื่องผิดกฎหมาย แต่การลักพาตัวเจ้าสาวแบบยินยอมยังมีให้เห็นปัญหาก็คือหลายครั้งเป็นการยินยอมในภายหลัง เพราะฝ่ายหญิงไม่มีทางเลือกอีกหลังแฟนหนุ่มลักพาตัว และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเลน่า เธอเป็นชาวมองโกเลีย เมื่อเรียนต่อที่คาซัคสถาน ที่นี่เธอพบกับเออชานัทหนุ่มชาวพื้นถิ่น ทั้งสองคบหาดูใจกัน รักกัน แต่รักมีอุปสรรค เพราะครอบครัวของเลน่าไม่อนุญาตให้ทั้งสองแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันเพราะไม่ต้องการให้เลน่าย้ายมาอยู่คาซัคสถานอย่างถาวร เออชนะตัดสินใจลักพาตัวเลน่า เด็กหนุ่มที่ไม่รู้จะทำอย่างไรในวันนั้น รู้เพียงแค่ว่าไม่อยากให้แฟนสาวกลับประเทศ จึงใช้วิธีการลักพาตัวผู้หญิงเพื่อรวบรัดตัดตอนการสู่ขอและการได้รับอนุญาตจากครอบครัวฝ่ายหญิง อีกทั้งการลักพาตัวเจ้าสาวยังทำให้เขาสามารถหลีกเลี่ยงสินสอดและค่าใช้จ่ายในการแต่งงาน และนี่คือ2สาเหตุหลักๆของการลักพาตัวเจ้าสาวในคาซัคสถาน
Моңғолияға кетейін деді. Содан кейін сразу үйленуге мамалар рұқсат бермеді, қайт деді үйлеріне. Содан кейін мен алып қашуға тура алып қаштым, жақсы көріп алып қаштым.
Бірақ енді мен қатты жақсы білмедім. 2 ай жүрдік. Ол кезде екеуміз де бала болдық та, енді бала жас болдық. Бірақ енді өкінбеймін, бірақ осындай күйеуім болғанына. <laughs> Мықты бір қазық, шекпейді, ішпейді. Өзімді сыйлайды, ата-анамды сыйлайды.
การลักพาตัวเจ้าสาวในเอเชียกลางสามารถย้อนไปได้ไกลมากกว่า100 ปี ด้วยพื้นที่กว้างใหญ่กับจำนวนประชากรที่เบาบาง ทำให้คนแถบนี้มักอาศัยเป็นชนเผ่ากลุ่มเล็กๆที่อยู่กระจัดกระจายออกไปตามพื้นที่ต่างๆ การอยู่แยกกันนำไปสู่ความเกลียดชังและการแข่งแย่งชิงดีกันระหว่างชนเผ่า การได้แต่งงานกับผู้หญิงข้ามชนเผ่าจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะของคนในแถบนี้ และการจะได้แต่งงานกับหญิงชนเผ่าศัตรูจะทำได้ด้วยวิธีเดียวนั่นก็คือการลักพาตัวหรือการขโมยตัวผู้หญิง แม้วันนี้การต่อสู้ระหว่างชนเผ่าด้วยวิธีนี้จะหมดไปแล้ว แต่การลักพาตัวเจ้าสาวยังอยู่และได้กลืนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนที่นี่ ทั้งการลักพาตัวเจ้าสาวแบบขัดขืนหรือยินยอมมีเป้าหมายเดียวกันคือ การรวบรัดตัดตอนพิธีการแต่งงานการสู่ขอและการได้รับอนุญาตจากฝ่ายหญิง เป็นวัฒนธรรมเชิงสัญลักษณ์ที่สะท้อนสังคมชายเป็นใหญ่ ที่ผู้ชายจะต้องเป็นคนเข้าไปรวบตัวฝ่ายหญิง ไม่ใช่การจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสอย่างเท่าเทียมกัน แม้ในวันนั้น เลน่าจะไม่ขัดขืนการตัดสินใจของแฟนหนุ่มแต่มันก็ไม่ใช่การตัดสินใจ 100% ของเธอเอง ในคาซัคสถาน ผู้หญิงน้อยคนที่ถูกแฟนหนุ่มลักพาตัวแล้วจะปฏิเสธการมีครอบครัวกับแฟนหนุ่มผู้นั้น ด้วยทัศนคติที่มองว่า มันคือการถูกเลือกที่ไม่ควรเสียโอกาสนี้ไป โดยเฉพาะกับเลน่าที่การอยู่ไกลบ้านทำให้เธอยอมถูกลักพาตัวและออกเรือนกับคนที่รู้จักกันได้เพียง2 เดือน
Сол кезде папа, мамам екеуі де қарсы болды. Сен үйге келмесін, өзіміз нетеміз, шығарып тастаймыз, ұзатып. Жақсы көріп тұрса, жігітің келіп алып кетсін Моңғолиядан дейді да. Бірақ мен өзім жақсы көріп тұрғаннан кейін келісіп қашып келдім. Бірақ папа мамамнан қатты қорықтым. Әсіресе папамнан қорқам.
ซาเมเรีย แม่ของสามีวัย 64 ปี ที่ยังอยู่ในเสื้อผ้าชุดดั้งเดิมของคาซัคสถาน เป็นอีกคนที่มีครอบครัวโดยผ่านการลักพาตัวเจ้าสาวเช่นกัน จึงอาจไม่ใช่เรื่องแปลก ที่ในวันนั้นเธอจะอนุญาตให้ลูกชายเข้าไปลักพาตัวเลน่า แม้ว่าครอบครัวของเลน่าจะไม่อนุญาตให้การแต่งงานเกิดขึ้นก็ตาม
Осы қызға сөйлесіп жүремін деп алдымен әкеп көрсетті өзімізге. Содан кейін сұрады, өзіміз болады дедік, алып кел дедік. Потому что Моңғолияға кетпей тұрғанда алып қалайық деп алып қалдық. Сонымен алып қашып келді. Жақта жаңағы алып қашып әкеле береді. Қазіргі заңда ғой, қолынан алады деп жатқан. Өзімізді үйімізге айтпай.
เมื่อการลักพาตัวเจ้าสาวเกิดขึ้นแล้ว และเลน่ายินยอม ครอบครัวของเธอจึงจำเป็นต้องยอมรับทางที่ลูกสาวเลือก วันนี้ผ่านมามากกว่า 10 ปี ทั้งคู่ยังครองรักกันได้อยู่ แม้จะรู้จักกันในระยะเวลาอันสั้น และตัดสินใจด้วยอารมณ์ของหนุ่มสาว เพราะหลายครั้งที่การลักพาตัวเจ้าสาวได้รู้จักกันในระยะเวลาอันสั้น และไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจอย่างสมบูรณ์ของทั้งสองฝ่าย มักลงเอยด้วยการหย่าร้าง อัลมาตี้ เมืองหลวงเก่าของคาซัคสถาน เป็นเพียงไม่กี่เมืองในคาซัคสถานที่รับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาอย่างเต็มที่ อาคารบ้านเรือน หรือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของผู้คน ดูแตกต่างจากข้างนอกเมืองอย่างเห็นได้ชัด เป็นประเทศที่เราเห็นความทันสมัย แต่อีกเพียงแค่มุมตึก เราจะเห็นวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ไม่ถูกกาลเวลาพรากไปอยู่ แต่ไม่ว่าจะภายใต้เสื้อผ้าทันสมัย หรือชุดนุ่งห่มแบบพื้นเมือง สังคมชายเป็นใหญ่ยังคงฝังรากลึกอยู่ ไม่ได้หายไป มากไปกว่านั้นคือ ตั้งแต่คาซัคสถานแยกตัวมาจากสหภาพโซเวียตในช่วงปี 1990 สังคมคาซัคสถานกลับโอนไปทางอนุรักษ์นิยมมากขึ้น สวนทางกระแสโลกสมัยใหม่ ความเชื่อ วัฒนธรรม และวิถีปฏิบัติดั้งเดิมต่างๆที่เคยจางหายไป ภายใต้การปกครองแบบคอมมิวนิสต์ของสหภาพโซเวียต ถูกรื้อฟื้นกลับมาใหม่ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความเป็นชาติให้กับประเทศที่มีอายุไม่ถึง 30 ปี ความเชื่อเก่าๆส่งผลให้การคลุมถุงชน ครอบครัวผัวเดียวเมียหลายคน จนถึงการลักพาตัวเจ้าสาวที่มีให้เห็นทั่วไปในเอเชียกลางตั้งแต่ยุคก่อนสหภาพโซเวียต กลับมามีให้เห็นมากขึ้น เป็นวิถีปฏิบัติดั้งเดิมที่ดึงความไม่เท่าเทียมทางเพศให้กลับมา รายาชาวคาซัคสถานวัย 32 ปี คือหญิงอีกรายที่ผ่านการลักพาตัวเจ้าสาวมาก่อน เธอที่อยู่ในเครื่องแต่งกายทันสมัย เจอกับวัฒนธรรมที่ถูกมองว่าล้าสมัย ไม่ต่างจากเลน่าหญิงรายแรกที่เราไปเจอ แต่เรื่องราวของเธอไม่ลงเอยด้วยดีเหมือนครอบครัวของเลน่า เธอหย่ากับสามีแล้ว และเลี้ยงลูกที่เป็นเนื้องอกเพียงลำพัง หลังคาซัคสถานเป็นอิสระจากสหภาพโซเวียต ผู้หญิงจากที่เคยมีอาชีพและสวัสดิการรองรับ อย่างการศึกษาฟรี ภายใต้ระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์เป็นเวลากว่า 70 ปี ต้องเผชิญกับความท้าทายในระบบการแข่งขันใหม่ เป็นการหลุดจากระบอบคอมมิวนิสต์ ที่ก็ต้องล้มลุกคลุกคลานกับหนทางใหม่สู่เสรีภาพ ผู้หญิงหลายคนสู้ค่าเทอมไม่ไหว ตกงาน หรือผันตัวไปเป็นแรงงานรายได้น้อย หรือทำอาชีพอย่างค้าบริการทางเพศ ในวันนั้น รายาที่เป็นพนักงานเสิร์ฟจึงไม่ขัดขืน เมื่อเธอถูกชายมีฐานะที่ถูกตาต้องใจเธอลักพาตัวเธอ หลังรู้จักกันได้เพียงแค่เดือนเดียว ฝ่ายหญิงมองการแต่งงานว่าเป็นทางออก ที่จะนำเธอไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเดิม ขณะเดียวกัน วัฒนธรรมการลักพาตัวก็เปิดทางให้ฝ่ายชายมองการแต่งงานเป็นเรื่องง่าย ที่ไม่จำเป็นต้องผ่านการไตร่ตรอง หรือการสั่งสมความรัก
2 октябрьде мен келісім бойынша алып қашты да мені. Сол моментте жаңа айттым ғой, мен өмірімде қиын жағдайлар болып жүрді. Қалай да болса, маған сол моментте былай арқа сүйейтін, сенетін бір адам керек болды да. Сол үшін мен тұрмысқа шықтым.
แต่เงินเพียงอย่างเดียวไม่สามารถทำให้ชีวิตคู่ครองของเธอไปรอด และเพราะเงินนี้เองที่ทำให้เธอถูกครอบครัวฝ่ายชายดูถูก จนเธอไม่สามารถทนชีวิตสมรสต่อไปไหว
Бірақ кей кезде еш жаман болады. Яғни ол отбасы көпке бармайды, екеуі айырылысады, содан кейін балалар әкесіз не анасыз қалады, жанжал туады. Сондықтан жағымды да, жағымсыз да нәтиже бар.
ในคาซัคสถานมีสำนวนที่บอกว่า หนทางของผู้หญิงนั้นแคบและตีบตัน หลายคนแต่งงานกับคนที่ไม่ได้เลือก หรือไม่ได้รัก แต่ก็น้อยคนที่จะกล้าเดินออกมาจากความสัมพันธ์อย่างรายา เพราะการหย่ากับสามีไม่ได้แค่ทำให้พวกเธอถูกสังคมตัดสิน การเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวยังหมายถึงความลำบากทางเศรษฐกิจ
Государство маған айына 6000 теңге төлейтін қылып шығарып берді. Но бірақ мен оны алған жоқпын, отказ жазып бердім. Бір жыл алдым, бір жылдан кейін отказ жазып бердім. Потому что мен солай заң естідім, юристтермен сөйлестім, оған қайтаруым керек екен. 18 жыл бойғы оның төлеген мен қайтаруым керек болғасын отказ жасадым.
Ол әрбір заңда жазылған және де мемлекет тарапынан насихаттанған. Бірақ онда да әйелдер көбінесе жалақысы төмен салаларда жұмыс істейтін. Яғни бұл жағдай әлі де сақталуда бізде Қазақстанда, тәуелсіз Қазақстанда да.
นอกจากวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ถูกรื้อฟื้น ค่าแรงและเงินเดือนของผู้หญิงที่น้อยกว่าผู้ชาย โดยนโยบายคุ้มครองสิทธิผู้หญิงที่หายไปในยุคหลังสหภาพโซเวียต เป็นสาเหตุที่ทำให้วัฒนธรรมการลักพาตัวเจ้าสาวยังยากที่จะแก้ไขให้หายไป หลังจากคาซัคสถานเป็นอิสรภาพจากสหภาพโซเวียต คาซัคสถานเข้าสู่การปกครองแบบประชาธิปไตย เช่นเดียวกับประเทศอดีตสหภาพโซเวียตอื่นๆในเอเชียกลาง อย่างคีร์กิสถาน ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน และอุซเบกิสถาน ทุกประเทศมุ่งมั่นกับการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตย และการเข้าสู่โลกการค้าเสรี แต่เป็นหนทางสู่ประชาธิปไตย ที่ผู้หญิงถูกผลักออกจากหัวขบวนให้มาอยู่ท้ายแถว เป็นหนทางสู่เสรีภาพทางการเมือง แต่กลับมองเห็นผู้หญิงอยู่ไกลๆหรือไม่เห็นความเท่าเทียมทางเพศเป็นประเด็นสำคัญ ความรุนแรงทางเพศ พิธีกรรมที่กดขี่ทางเพศมีให้เห็นเพิ่มมากขึ้น แต่กลับไม่ค่อยถูกยกเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของประเทศเหล่านี้ เมื่อกลางปี 2018 นักเรียนแพทย์หญิงชาวคีร์กิสถานวัย 20 ปี ถูกชายที่ชื่นชอบเธอลักพาตัวเพื่อหวังจะแต่งงาน แต่เธอขัดขืน ไม่อ่อนข้อต่อวัฒนธรรมฝังรากลึกนี้ ทำให้ชายรายนั้นตัดสินใจแทงเธออย่างโหดเหี้ยมจนเสียชีวิต
Бул ала качуу деле жоюлат дейм да мен оюмча. Бул чындыкка чыкпай атат, сөз менен айтылып калып атат, болуп атат, болуп атат. Мына, мисалы, менин кызымдан баарына үлгү алса болот. Менин кызым 40 күн болсо, 40 күндө эч кандай чындык болгон жок бизде. Даже болгон нерселерин да жашырып, даже моргдогулар да жалган айтып атат. Менде канча мына жуугандар, канча 7-8 адам кирди, булар жалган айтпайт да. Ушулар журналисттер тартып кетти, алар деле жокко чыгарып, таптаза кылып чыгарып коюп атат.
เหตุการณ์น่าสลดในครั้งนั้นนำไปสู่การประท้วงต่อต้านวัฒนธรรมการลักพาตัวเจ้าสาว ของหญิงสาวชาวคีร์กิสถานมากกว่า1,000 คน พวกเธอออกมาชูป้ายประท้วงที่มีข้อความว่า หยุดการลักพาตัวเจ้าสาวหรือคืนโอกาสในการมีความสุขให้กับผู้หญิง อีกทั้งเรียกร้องให้ทุกคดีที่เกี่ยวกับผู้หญิงถูกดำเนินคดีอย่างยุติธรรม
Сегодня собралась та молодежь, которая не поддерживает эту позицию. И она хочет заявить другой молодежи и призвать их, пожалуйста, делайте осознанный выбор при вступлении браков. Пожалуйста, мы к родителям тоже молодежь обращается. Пресекайте моменты, когда дочки хотят рано замуж, когда сыновья крадут девушек молодых.
ในคาซัคสถานแม้การลักพาตัวเจ้าสาวโดยคนแปลกหน้าหรือคนที่ฝ่ายหญิงไม่ได้รู้จักชอบพอจะมีให้เห็นน้อยกว่า แต่การลักพาตัวเจ้าสาวโดยที่ฝ่ายหญิงไม่รู้ล่วงหน้าหรือรู้จักกันในระยะเวลาอันสั้น ถือเป็นการฉวยโอกาสที่ริดรอนสิทธิของผู้หญิง และบางครั้งมีความรุนแรงซ่อนอยู่ แม้หลายคนจะคิดว่าพวกเธอก็แค่สามารถปฏิเสธการแต่งงานได้ แต่ทัศนคติที่มองว่าผู้หญิงทุกคนควรจะถูกเลือก หรือการแต่งงานคือบทสรุปของชีวิต ทำให้หนทางง่ายๆที่ว่าอาจยังไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งไปในคาซัคสถาน มากไปกว่านั้นคือพบว่าในยุคหลังสหภาพโซเวียต คดีที่เกี่ยวข้องกับการลักพาตัวเจ้าสาวและความรุนแรงต่อผู้หญิงไม่ถูกหยิบยกมาดำเนินคดี
Полиция ондай арыздарды, істерді дұрыс қарамайды. Яғни әйелдің өзіне кінә артады. Ең басты мәселе сол. Сондықтан әйелдер полицияға жүгінбейді. Яғни қорғау таба алмаса, онда әрине қалуға мәжбүр.
ในประเทศแถบเอเชียกลาง สัดส่วนของผู้หญิงในอาชีพสำคัญสำคัญ หรือในตำแหน่งที่มีบทบาททางสังคมและอำนาจในการตัดสินใจ ยังถือว่าน้อยอยู่มากเมื่อเทียบกับผู้ชาย แต่ก็เป็นกลุ่มที่มีความตื่นตัวที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมอยู่มาก บรรดาอาจารย์และนักศึกษาประจำมหาวิทยาลัยสตรีของคาซัคสถานกลุ่มนี้ กำลังพูดคุยเกี่ยวกับวัฒนธรรมการลักพาตัวเจ้าสาว แม้เด็กรุ่นใหม่ๆจะเติบโตมากับวัฒนธรรมตะวันตก แต่งเนื้อแต่งตัวทันสมัยตามแฟชั่นสมัยใหม่ แต่วิถีปฏิบัติอย่างการลักพาตัวเจ้าสาวที่มีมานานในแถบนี้ จนถูกมองว่าเป็นวัฒนธรรมหรือประเพณี ก็ยังทำให้เด็กรุ่นใหม่หลายคนยังมองไม่เห็นความรุนแรง หรือการลิดรอนสิทธิผู้หญิงที่ซ่อนอยู่ภายใต้วัฒนธรรมนี้ ที่คุณครูและเด็กๆกลุ่มนี้อยากจะเปลี่ยนมัน
Тек ата анасының үйінен шықпай ақ, басқа бірге қонақта жүріп, бір үлкен сауықтардан кейін деген сияқты, бір кинотеатрдан кейін достар болып бірге бас қосып, қыз жігіттің үйіне алып барып, солай ары қарата тойлатады.
Мен ондай тәсілмен үйленуге мүлдем қарсымын, өйткені қазіргі талап басқа, қазір деген жаңа заман болғандықтан ол дұрыс емес. Яғни қандай болса да, ұзатылмасаң да, сендер ең бастысы некеде болсаңдар және де жақсы шаңырақ көтерсеңдер болды.
ในขณะที่บางคนที่ผ่านการลักพาตัวเจ้าสาว มักส่งต่อวัฒนธรรมนี้ให้ลูกหลาน เพราะมองว่าเป็นประเพณีโบราณที่ตัวเองคุ้นชิน ทั้งเลนาและรายากลับอยากให้วัฒนธรรมการลักพาตัวเจ้าสาว หมดไปจากคาซัคสถาน โดยเฉพาะถ้าทั้งคู่รู้จักกันในระยะเวลาอันสั้น แบบในกรณีของทั้งสอง และแม้ว่าในกรณีของเลนาจะไม่ลงเอยด้วยการหย่าร้างก็ตาม
Баламды, қызымды қолымнан ұзатып, ақ батамызды беріп шығарып салғым келеді. Бірақ енді былай қарасам, алып қашуға қарсымын. Өзім, <laughs> бірақ өзім де алып қашып келген, бірақ қарсымын.
Төзіммен қарап, дальше тығырықтан шығып кетуге болады деп ойлаймын, потому что асығыс шешім қажет жоқ. Мен алып қашу деген нәрсеге жалпы өзім қарсымын.
ต่างจากสามีของเลนาที่มองว่าเป็นประเพณีที่พึงกระทำได้ สะท้อนความแตกต่างทางความคิดของฝ่ายหญิงและฝ่ายชายอย่างเห็นได้ชัด
Негізі екі жағы да бірдей менің ойымша. Алып қашса да болады, қолдан ұзатылса да болады. Жаңағы, если үлкендері қарсы болып, жаңа бір қандай бір жағдайда не болса, онда алып қашып кетуге тура болады.
การลักพาตัวเจ้าสาวเป็นวัฒนธรรมที่สะท้อนบทบาทของผู้ชายและผู้หญิงในสังคมคาซัคสถานได้เป็นอย่างดี สะท้อนบทบาทของผู้ชายที่ใช้สัญชาตญาณการเป็นผู้ล่ากับการเลือกคู่ครอง ที่มักมองว่าตัวเองต้องเป็นคนเลือก และมีอำนาจการตัดสินใจเหนือฝ่ายหญิง สะท้อนบทบาทของผู้หญิงที่มักมองว่าคุณค่าของตัวเองคือการถูกผู้ชายเลือกในสักวันหนึ่ง และวาดหวังว่าชีวิตจะต้องถูกเลี้ยงดูโดยฝ่ายชาย ซึ่งแท้จริงแล้ว หากปัดวัฒนธรรมการลักพาตัวเจ้าสาวออกไป ทัศนคตินี้อาจยังพบได้อยู่ในทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้